เอาเสียงธรรมชาติมาฝากนะครับ เนี่ย ธรรมชาติบำบัด ก่อนนอน ฟังเสียงกบ เสียงเขียด เสียงอึ่งอ่างร้อง นอนหลับดีมากเลย นี่ ฟังแล้วง่วง ฟังแล้วอยากนอน
เดี๋ยวพี่เอานี่ ไปบอกเพื่อนมาเมื่อคืนน่ะเร็วๆ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน รองเท้าพี่ พี่ลืมรองเท้า รองเท้าของพี่ พี่อยู่ในบ้านรองเท้า
หลับหรือยังครับ
ใส่รองเท้าไว้ข้างในเหรอ ใส่รองเท้าลงไปเลย
นี่คือบ้านเราหลังจากที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ เสียงกบเสียงเขียดอึ่งอ่างร้องระงม นี่คือดนตรีธรรมชาติ ที่ทำให้เรา นอนหลับสบายมาก